สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Revong Review อีกแล้วจ้า
And I'll write your name.
สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเรามาพักที่โรงแรม Conrad Bangkok Hotel นะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนวิทยุนะครับซึ่งใกล้ๆกับ BTS เพลินจิตนั่นเองนะครับสำหรับโรงแรมนี้เนี่ยจะเป็นโรงแรมในเครือของ Hilton นะครับเป็น Luxury Hotel นะครับความต่างก็คือมีความหรูหราและ high class มากกว่า Hilton ทั่วๆไปนะครับสำหรับการตกแต่งของโรงแรม Conrad Bangkok ที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็น modern ผสมกับไทยประยุกต์นะครับสังเกตได้ว่าจะมีสถาปัตยกรรมของไทยมากมายนะครับสีประจำของที่นี่นะครับจะเป็นสีทองแล้วก็สีม่วงนั่นเองครับแล้วเรามาดูกันว่าตลอด 2 วัน 1 คืนที่เราจะเข้าพักครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงติดตามดูกันเลยจ้า นะครับหลังจากที่เรานะครับเช็คอินข้างล่างที่ล็อบบี้ของโรงแรม Conrad Bangkok เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาอยู่ที่หน้าห้องของเราแล้วนะครับซึ่งห้องที่เราได้เนี่ยจะเป็นห้อง Grand Premium King นั่นเองนะครับซึ่งห้องเราได้เนี่ยเป็นห้องหมายเลข 2605 ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยก่อนว่าเป็นยังไง ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่นะครับก็ยังร่วมโครงการ Clean Stay ของ Hilton เหมือนกันเห็นไหมมีการ make sure ว่าห้องของแขกทุกท่านเนี่ยมีความสะอาดและปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนเข้ามาเลยจ้า นะครับพอเราเข้ามาอยู่ในห้องของเราแล้วนะครับก็จะเจอกับ souvenir gift นะครับของทาง Conrad Bangkok นั่นเองนะครับต้องอธิบายก่อนว่า Conrad ของทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาจะมี souvenir gift เนี่ยเป็นแบบเป็นสัตว์ประจำชาติของชาตินั้นๆนะครับอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยสัตว์ประจำชาติของเราคือช้างใช่ปะเขาก็เลยจะเซตเป็นแบบตุ๊กตาช้างตัวเล็กน่ารักน่ารักให้นะครับถ้าอย่างเช่นคุณพักที่จีนนะครับจีนก็จะเป็นตุ๊กตาหมีแพนด้านะครับก็แล้วแต่ว่าชาตินั้นน่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหนแล้วเขาจะเซตอะไรไว้ให้เนาะก็ถือว่าน่ารักมากๆแล้วก็ใส่ใจในความเป็นไทยพอสมควรนะครับซึ่งระบบภายในห้องเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะอย่างตัวม่านนะครับก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกันนะครับสามารถมีแบบม่านทึบแล้วก็เป็นแบบม่านบางธรรมดาก็ได้เนาะถ้าต้องการความมืดมากก็คือปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่ช่วงกลางวันก็คือพอเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นวิวต่างๆนะครับซึ่งห้องของเรานะครับในรอบนี้เนี่ยจะเป็นวิวของสวนลุมแล้วก็บริเวณตึกออซิซันเป็นมุมตึกนั่นเองนะครับห้องนี้นะมากไปกว่านั้นนะครับที่นี่ยังมี Hero Menu ด้วยนะแขกที่เข้าพักที่นี่เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าอยากได้หมอนประเภทไหน สามารถกดหาเบอร์0นะครับคือ Conrad Service นะครับให้เขาเอาหมอนใหม่มาเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ซึ่งภายในห้องเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นโซนมินิบาร์ฝั่งนี้นะครับมีน้ำเปล่าให้ฟรีนะครับ2ขวดนะครับไม่พอก็สามารถโทรที่เบอร์0 Conrad Service ได้เลยนะครับถัดไปอีกนิดนึงมีที่แขวนเสื้อนะครับมีที่รีดผ้ามีแบบ slipper มี bathrobe นะครับมีหมอนสำรองมีตู้เซฟวางกระเป๋าตรงนี้มีลิ้นชัก จะบอกว่าที่นี่เนี่ยตู้เก็บของเนี่ยให้เยอะมากๆนะครับตรงนี้ไม่พอมีตรงนี้อีกนะครับตรงนี้เนี่ยคือโต๊ะทำงาน เป็นเก้าอี้อย่างดีทำงานไปด้วยดูวิวสวยๆไปด้วยนะครับ และข้างๆถัดตรงนี้นึงคือทีวีของเรา อุ้ยอันนี้กำลังเปิด EP 1ของเราเลยเห็นปะใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe หรือใครยังไม่ดูเดี๋ยวตรงนี้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะฮะ เข้าไปดูกดไลค์ให้ด้วยนะถามว่าทำไมทำนี้ได้เพราะที่นี่เนี่ยสามารถทำแบบ Chromecast แล้วก็ Mirror ได้เชื่อมผ่านโทรศัพท์ iPad ได้หมดเลยนะครับ กดไม่ยากง่ายมาก และสามารถดูทุกอย่างเลยจะเป็น YouTube Netflix หรือว่าหนังผ่านเว็บต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาต่อสายด้วยนะ ไม่จำเป็นสามารถเชื่อมแบบออนไลน์ได้เลยถัดตัวนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำที่สวยและถูกใจจริงๆนะ ด้วยความเป็นแบบว่าโรงแรม 5 ดาว Luxury นะครับ ก็เลยอลังการเข้ามาเลย มีอ่าง ฝั่งนี้จะเป็นอ่างนะครับ แล้วที่สำคัญเปิดวิวได้ สามารถนอนแช่ดูวิวไปด้วยได้ บริเวณตรงข้ามกับ อ่างอาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนั่นเองเป็นแบบโซนแยกขึ้นมาเป็นแบบห้องกระจกแยกอย่างดีมีฝักบัวแบบฝังผนังข้างบนนะครับ เป็นแบบฝักบัวทั่วไปเนาะแล้วก็ amenity ต่างๆนะครับถัดจากห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบส้วมอัตโนมัติแบบญี่ปุ่นเลย amenity ของที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นของช่างไฮแทงก็จะเป็นแบบโทนแบบสีดำๆคลาสสิกคลาสสิกสวยๆนะครับ เนื่องจากว่าครั้งนี้นะครับที่เรามาพักเนี่ยเราเข้าพักในระดับ Diamond Members ของ Hilton Honors นั่นเองนะครับ จองห้องมาประเภท King Deluxe Room นะครับ ถูกอัปเกรดนะครับ ให้กลายเป็น Grand Premium King นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าณเวลานั้นเนี่ยห้องจะว่างหรือไม่ว่างนะครับ มันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้าพักอีกทีหนึ่งนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ชั้น 29 นะครับของโรงแรม Conrad Bangkok นั่นเองครับซึ่งจะเป็น Executive Lounge ของที่นี่นะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยจะมี 2 วิธีก็คือใช้ Digital Key ผ่าน Hilton Honors หรือว่าจะเป็น Key Card ของที่เราได้มาก็ได้ Digital Key ผ่าน Hilton Honors เนี่ยสามารถใช้ได้กับ Executive Lounge Lift ห้องหน้าห้องพักได้เลยนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดู นะครับและตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าการที่จะเข้ามาอยู่ใน Executive Lounge จะต้องใส่แมสตลอดเวลา แต่นี่เราขออนุญาตเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่แมสแล้วเราพูดเนี่ย มันจะทำให้เราแบบเสียงมันจะไม่ชัดอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณโต๊ะเช็คอินนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้รับอัปเกรดให้กลายเป็น Executive Room นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเช็คอินที่ล็อบบี้ข้างล่างชั้นหนึ่งแต่สามารถมาเช็คอินที่ชั้น 29 ได้เลยนะที่ Executive Lounge ของโรงแรม Conrad Bangkok ที่นี่เนี่ยนะครับ Lounge นะครับจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับและปิดอีกทีคือ 5 ทุ่มเลยนะครับถ้าเกิดว่าแขกทุกท่านนะครับที่มาในห้องนี้ได้เนี่ยก็สามารถมาดื่ม soft drink พวกน้ำผลไม้ แต่ว่าในช่วงเวลา 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นช่วง afternoon tea และในช่วงตอนเย็นนะครับเวลา 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับก็จะเป็น evening cocktail นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าขนมในวันนี้สำหรับ afternoon tea เนี่ยจะมีอะไรบ้างดีกว่าจ้า นะครับหลังจากที่เราไปตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เนี่ยขนมผมวันนี้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ที่เราตักมาก็จะเป็นแบบพวก crème brûlée พวกแบบช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะครับพวก mango tart นะครับแล้วเครื่องดื่มก็จะเป็นที่สั่งตอนนี้วันนี้นะครับจะเป็น ice choc นะครับแล้วก็จะเป็นชามะนาว และที่สำคัญที่นี่concern เรื่องความสะอาดมากในโรงแรมของ Hilton Clean Stay นะครับก็คือจะมีผ้าเช็ดมือแบบแอลกอฮอล์นะครับเช็ดมือทำความสะอาดมือนะครับก่อนเริ่มทานอาหารทุกอย่างเลย และที่สำคัญคือที่นี่จะต้องใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะเวลาตักอาหารนะครับงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนละกันนะครับหิวละนะฮะ นะครับเนื่องจากว่าที่นี่นะครับเข้าร่วมกับโครงการ Clean Stay ของ Hilton นั่นเองนะครับก็จะมีความสะอาดค่อนข้างสูง โดยที่แบบอาหารทุกประเภทเนี่ยจะมีการซีลพลาสติก wrap อย่างดีนะฮะและที่สำคัญคือถ้าเราต้องการจะอาหารชนิดไหนเนี่ยก็แจ้งที่พี่ staff นะครับและพี่ staff จะเป็นคนตักให้เรานะครับเอาสองอย่างนี้ครับ เพื่อความสะอาดของแขกทุกท่านนั่นเองขอบคุณมากครับนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราอิ่มกับ afternoon tea นะครับเราก็มาที่ชั้น 7 นะครับคือ swimming pool ของที่นี่นั่นเองนะครับบอกว่าบรรยากาศสระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยสวยมากๆนะครับจะไปอยู่ที่ชั้น 7 ของโรงแรมนะครับสระว่ายน้ำจะเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับถึง 2 ทุ่มนะครับและตรงนั้นเห็นปะอันนั้นคือ City Terrace นะครับเป็นคาเฟ่เป็นแบบสามารถสั่งพวกเครื่องดื่ม หรือว่าพวกอาหารเล็กๆน้อยๆแบบ fish and chip อะไรเงี้ยทานระหว่างที่ว่ายน้ำได้นะครับก็จะเปิดเวลา 10 โมงเช้านะครับ ถึง 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำเลยดีกว่า อยากรู้ว่าแบบสระว่ายน้ำที่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเลยจ้า
You don't think I know what you've done. These girls ain't loyal.
โทษนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมงครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาของ Evening Cocktail นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็กลับมาที่เดิมก็คือที่ Executive Lounge ของโรงแรม Conrad Bangkok นะครับ ที่ชั้น 29 ของโรงแรมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าอาหารของเราจะมีอะไรบ้างครับ ไปดูเลยจ้า นะครับ หลังจากที่เราไปตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เมนูจะเป็นข้าวผัดนะครับ เป็นทาโกยากินะครับ หมูแดง หอยแมลงภู่นะครับ แล้วก็ยังมีครัวเย็นเหมือนกันนะพวกแซลมอนนะครับ พวกแบบ chicken roll นะ เป็น cheese plate นะครับ เป็นผลไม้สดนะครับ มีของหวานจะเป็นพวกเค้กช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เป็นมูสเค้กมูสช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตมูสเนาะ เดี๋ยวไงขอ enjoy กับอาหารก่อนละกัน เพราะหิวมากๆแล้วนะครับ
The next day.
Good morning ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Executive Lounge เหมือนกันนะครับ เวลานี้เนี่ยก็คือเวลาตอนเช้าใช่ไหมจะมาทาน breakfast กันที่ชั้นบนนะครับ ชั้น 29 นั่นเองที่เป็น Executive Lounge นั่นเองนะครับ เป็นที่เดียวกับที่เราทาน afternoon tea แล้วก็ evening cocktail เมื่อตอนกลางวันและตอนเย็นเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยดีกว่าว่าอาหารเป็นไงไปเลยจ้า
Girl, said you hallelujah. Our conversations ain't long, but you know what is. Girl, said you hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk
นะครับหลังจากที่เรานะครับไปตักอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าที่นี่เนี่ย breakfast นะครับอาหารเช้าเนี่ยจะมีห้องอาหารทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันตามจริงแล้วคือข้างบนนี้แหละ Executive Lounge นะครับแต่อีกห้องนึงคือ Cafe at Two ที่ชั้น2นั่นเองนะคนเยอะมากๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งจากห้องเนี้ยไปไว้ที่ห้องชั้น 2 ได้เหมือนกันนะซึ่งอาหารจะเป็นเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่แค่คนละฟลอร์นะฮะเดี๋ยวให้ขอตัวไปทานก่อนทักทายเพื่อนๆทักทายหน่อย เออ ขอตัวไปทานก่อนนะครับบ๊ายบาย นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของโรงแรม Conrad Bangkok นะครับต้องติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปที่โรงแรมไหนอีกนะครับแต่ขอใบ้ไว้ก่อนว่าเป็นโรงแรม 5 ดาว full service ที่วิวสวยจุกตามากอยู่ริมทะเลไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับยังไงติดตามชมด้วยนะว่าจะพาไปที่ไหนนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูใน Facebook นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพจและกดไลค์กดแชร์คลิปใหม่ของเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า เย้
More. When you say you need me, no, I need you more.
There's no going back.